ตอนที่ 23 เกี่ยวกับความลับของบุตรแห่งแสง แม้แต่วิหารอัศวินก็มีคนที่รู้จริงๆไม่เกิน10คน หลงซิงหวีจึงไม่รู้สึกกังวล หากพรสวรรค์ของลูกชายจะถูกเปิดเผย เฮ่าเฉิน การตื่นรู้ศักดิ์สิทธิ์ของเจ้าเสร็จสมบูรณ์แล้ว รู้ไหมว่าตอนนี้พลังวิญญาณภายในและภายนอกของเจ้า รวมกันเทียบเท่ากับอัศวินคนหนึ่งแล้วนะ เอ๊ะ ง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ หลงเฮ่าเฉินรู้สึกประหลาดใจมาก ตอนนี้เขารู้สึกได้ว่ามีกระแสความร้อนอุ่นๆไหลเวียนอยู่ในร่างกายของเขา ซึ่งตอบสนองต่อความคิดและการเคลื่อนไหวของเขา ง่ายหรือ หลงซิงหวียิ้มอย่างขมขื่นในใจ พลางคิดว่าเจ้าหนูนี้ช่างไม่รู้สึกถึงความยากลำบากเอาเสียเลย การตื่นรู้ของอัศวินทั่วไป หากมีพลังวิญญาณก่อนกำเนิดถึง 20 ได้ ก็แทบจะสรรเสริญต่อเทพแห่งแสงสว่างแล้ว พรสวรรค์ก่อนกำเนิดของเจ้าดีมาก แต่ทั้งหมดนี้เกิดจากการตื่นรู้ศักดิ์สิทธิ์ การฝึกฝนในอนาคตของเจ้ายังต้องใช้ความพยายามอย่างมากเพื่อให้ก้าวหน้าต่อไปได้ เข้าใจไหม เรากลับไปคุยกันต่อที่กระท่อมเถอะ ท่านพ่อ ข้าจะพยายามอย่างเต็มที่ เมื่อเห็นหลงซิงหวีจูงมือหลงเฮ่าเฉินเดินกลับมาที่กระท่อม ไปเย่ที่ยืนมองเหตุการณ์นี้อยู่ไม่ไกล ก็เผยรอยยิ้มออกมาเล็กน้อย เธอไม่รู้เรื่องการใช้ดาบมากนัก แต่เธอรู้จักสามีของเธอดี ความตกตะลึงบนใบหน้าของหลงซิงหวีก่อนหน้านี้เธอเห็นได้อย่างชัดเจน สามีของเธอแข็งแกร่งเพียงใดเธอรู้ดี แต่เขาถึงกับตกตะลึงกับพรสวรรค์ของลูกชายขนาดนี้ ดูเหมือนว่าการที่เฉินเฉินเลือกเดินบนเส้นทางของอัศวินนั้น จะเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้อง แต่ถ้าในวันหนึ่ง สามีและลูกของเธอต้องเผชิญหน้ากับคนคนนั้นจริงๆล่ะ เมื่อกลับมาถึงกระท่อม หลงเฮ่าเฉินก็เปลี่ยนเป็นชุดเสื้อผ้าของเขาตามปกติ จากนั้นก็ตั้งใจฟังคำสั่งสอนของหลงซิงหวีต่อ หลงซิงหวีพูดด้วยเสียงเคร่งขรึมว่า ตอนนี้เจ้าควรบอกข้าได้แล้ว ว่าเจ้าต้องการจะเลือกอะไร ระหว่างการเป็นอัศวินผู้พิทักษ์ หรืออัศวินผู้ลงทัณฑ์ หลงเฮ่าเฉินตอบโดยไม่ลังเล ด้วยน้ำเสียงที่หนักแน่นว่า ท่านพ่อ ข้าอยากเป็นอัศวินผู้พิทักษ์ อัศวินผู้พิทักษ์ หลงซิงหวีตกใจเล็กน้อย เจ้าจะยอมสละพลังการโจมตีที่แข็งแกร่ง และความสามารถในการต่อสู้ของอัศวินผู้ลงทัณฑ์หรือ หลงเฮ่าเฉินตอบอย่างแน่วแน่ว่า ท่านพ่อ ท่านเคยบอกว่าในการต่อสู้กับเผ่าอสูร เราต้องการพลังของมนุษยชาติทั้งหมด หากมีเพียงพลังของคนคนเดียว สุดท้ายก็ยังเป็นเพียงพลังอันน้อยนิด ถ้าเทียบกับพวกอสูรเหล่านั้น ถ้าข้าสามารถเป็นอัศวินผู้พิทักษ์ได้ ข้าก็จะสามารถปกป้องคนที่ข้าต้องการปกป้องได้ดียิ่งขึ้น และยังช่วยให้คนอื่นๆรอดชีวิตในสนามรบได้มากขึ้นด้วย หลงซิงหวีแสดงความผิดหวังออกมาอย่างชัดเจน เขาถอนหายใจเบาๆและพูดว่า แต่สุดท้ายคนที่จะสามารถต่อสู้กับ 72 เสาเทพอสูรได้ ก็คือผู้ที่มีความสามารถในการต่อสู้ที่แข็งแกร่งที่สุดเท่านั้น หลงเฮ่าเฉินถามโดยไม่รู้ตัวว่า แล้วอัศวินผู้พิทักษ์ไม่สามารถต่อสู้กับ 72 เสาเทพอสูรได้หรือครับ เมื่อได้ยินคำถามนี้ ทันใดนั้น หลงซิงหวีก็ตาสว่างขึ้นทันที ใช่แล้ว ด้วยพลังวิญญาณก่อนกำเนิด 97 แต้มของเจ้า บุตรแห่งแสงจากการตื่นรู้ศักดิ์สิทธิ์ เจ้ามีพลังจิตที่เพียงพอ ทำไมเจ้าจะเรียนรู้เพิ่มเติมไม่ได้ อัศวินผู้พิทักษ์และอัศวินผู้ลงทัณฑ์เป็นเพียงการแบ่งประเภทเท่านั้น บางทีเจ้าอาจจะสร้างปาฏิหาริย์ได้ ด้วยการฝึกทั้งสองอย่างพร้อมๆกัน อาจเป็นทางเลือกที่ถูกต้องที่สุด เพื่อดึงศักยภาพของเจ้าในฐานะบุตรแห่งแสงออกมาอย่างเต็มที่ หลงเฮ่าเฉินดูเหมือนจะเข้าใจอะไรบางอย่าง เขาพูดด้วยความตกใจว่า ท่านพ่อ ท่านหมายความว่าให้ข้าฝึกฝนความสามารถและทักษะของทั้งอัศวินผู้ลงทัณฑ์และอัศวินผู้พิทักษ์ไปพร้อมๆกันหรอครับ ถูกต้อง ตั้งแต่นี้เป็นต้นไป ข้าจะฝึกเจ้าให้เป็นอัศวินผู้ลงทัณฑ์และในอีก2 ปีข้างหน้า เจ้าจะไปยังวิหารอัศวินสาขาเฮาเย่เพื่อฝึกฝนเป็นอัศวินผู้พิทักษ์ การทำแบบนี้อาจจะทำให้ความเร็วในการเพิ่มพลังวิญญาณของเจ้าลดลง แต่ถ้าเจ้าสามารถฝึกฝนการเป็นอัศวินทั้งสองสายได้สำเร็จ ในอนาคตเจ้าจะกลายเป็นอัศวินที่แข็งแกร่งที่สุดในประวัติศาสตร์ วันเวลาผ่านไป การฝึกฝนในฐานะอัศวินยังคงดำเนินต่อไปบนยอดเขาโอดินที่เงียบสงบ เพียงพริบตาเดียว เวลาก็ผ่านไปแล้ว1 ปีครึ่ง เสียงใสกังวานดังขึ้น ชั้นแสงสีทองปรากฏขึ้นบนร่างกายของเด็กหนุ่มทันที จากนั้นแสงสว่างราวกับพระอาทิตย์ก็ปะทุขึ้น และรวมตัวเป็นคมแสงที่พุ่งทะลุผ่านอากาศ ดาบไม้ไผ่สะบัดเบาๆ คมแสงสีทองแตกสลายไปต่อหน้าดาบไม้ไผ่อันเล็ก ดีมาก ทักษะดาบตัดแสงของเจ้าอยู่ในระดับสูงสุดแล้ว สิ่งที่ยังขาดคือความชำนาญและการเพิ่มพลังวิญญาณเท่านั้นเอง ผู้ที่ใช้ดาบไม้ไผ่ปัดป้องคมแสงที่เจิดจ้านั้นคือหลงซิงหวี ส่วนเด็กหนุ่มที่ใช้คมแสงนั้นคือหลงเฮ่าเฉิน หลังจากผ่านไป1 ปีครึ่ง หลงเฮ่าเฉินตอนนี้อายุ 12 ปีแล้ว เมื่อเทียบกับตอนที่ยังอยู่ในเมืองโอดิน ตอนนี้เขาเปลี่ยนแปลงไปอย่างมาก หลงเฮ่าเฉินในวัย 12 ปี เขามีความสูงเกือบ 160 เซนติเมตร แม้จะดูไม่มีกล้ามเนื้อเท่าไหร่ แต่เขามีรูปร่างที่เพรียวบาง และมีสัดส่วนที่สมบูรณ์แบบ ผมสีดำที่ปลิวไสวอยู่ด้านหลัง ดวงตาสีทองอ่อนเปล่งประกาย ใบหน้าที่เคยดูน่ารัก เริ่มเปลี่ยนเป็นหล่อเหลาตามวัย แต่ก็ยังคงความงดงามที่น่าทึ่งไว้ได้อย่างลงตัว ด้วยบุคลิกที่มั่นคง คู่กับรูปร่างที่สมบูรณ์แบบ หากเขาบอกว่าเขาอายุ 14 หรือ 15 ปี ก็คงมีคนเชื่ออย่างแน่นอน ขณะนี้หลงเฮ่าเฉินถือดาบหนักซึ่งเป็นอาวุธมาตรฐานของอัศวินไว้ในมือทั้งสองข้าง ดาบนี้มีความยาว 6 ฟุต กว้าง 8 นิ้ว และหนาถึง 4 นิ้ว ดาบหนักของอัศวินมีน้ำหนักมากกว่า 25 กิโลกรัม แต่มันดูเบามากเมื่ออยู่ในมือของเขา เวลา1 ปีครึ่งที่ผ่านมา หลงเฮ่าเฉินเรียนรู้สิ่งต่างๆมากมายจากพ่อของเขา พลังวิญญาณภายในของเขาเพิ่มขึ้นไม่มากนัก จาก 97 เป็น 120 แต่พลังวิญญาณภายนอกของเขาได้ถึงขั้นสูงสุดของอัศวินในระดับ 3 แล้ว ซึ่งก็คือ 200 แต้ม เมื่อรวมกันแล้ว เขามีพลังวิญญาณถึง 320 แต้ม ซึ่งเทียบเท่ากับอัศวินระดับ 3 ขั้น 4 และห่างจากอัศวินระดับ 3 ขั้น 5 เพียงแค่ 10 แต้มเท่านั้น หากไม่ใช่เพราะหลงซิงหวีต้องการสร้างรากฐานที่มั่นคงที่สุดให้กับเขา เกรงว่าความเร็วในการพัฒนาความสามารถของเขาจะน่ากลัวยิ่งกว่านี้ ถึงแม้ว่าหลงซิงหวีจะเข้มงวด แต่การมองดูบุตรชายที่มีอายุเพียง 11 ปีครึ่ง แต่กลับมีพลังถึงอัศวินระดับ 3 ขั้น 4 ก็ทำให้เขาเผยรอยยิ้มอย่างพึงพอใจ ในประวัติศาสตร์ของวิหารอัศวิน นี่เป็นสิ่งที่ไม่เคยมีมาก่อน แม้แต่ตัวเขาเองที่มีพรสวรรค์ขนาดนั้น ก็ยังต้องอายุ 15 ปีถึงจะมีพลังสูงระดับนี้ อย่างไรก็ตาม เมื่อพลังวิญญาณภายนอกถึงระดับสูงสุด ความเร็วในการพัฒนาพลังวิญญาณของหลงเฮ่าเฉินก็ลดลงอย่างเห็นได้ชัด เพราะตอนนี้เขาต้องพึ่งพาการเพิ่มพลังวิญญาณภายใน เพื่อเพิ่มพลังของตัวเอง และเขาจะสามารถฝึกฝนพลังวิญญาณภายนอกต่อได้ ก็ต่อเมื่อเขาบรรลุระดับต่อไปของอาชีพอัศวินแล้วเท่านั้น หลงเฮ่าเฉินยิ้มกว้างทันทีเมื่อได้ยินคำชมจากพ่อ ท่านพ่อ พลังของดาบตัดแสงนี่สูงมาก แต่ก็ต้องใช้พลังวิญญาณภายในถึง 50 แต้ม และยังต้องใช้พลังวิญญาณภายนอกด้วย ตอนนี้พลังวิญญาณของข้ายังต่ำเกินไป หลงซิงหวียิ้มและพูดว่า เจ้าเพิ่งอายุ 11 ปีเอง เจ้ารู้ไหมว่าดาบตัดแสงนี้เป็นทักษะที่มหาอัศวินทุกคนต้องใช้ได้อย่างเชี่ยวชาญ เจ้าไม่ต้องรีบร้อน ต้องค่อยเป็นค่อยไป เอาล่ะ เตรียมตัวป้องกัน มาดูกันว่าวันนี้เจ้าจะทนได้นานแค่ไหน เมื่อได้ยินพ่อพูดแบบนี้ สีหน้าของหลงเฮ่าเฉินก็เปลี่ยนเป็นจริงจังขึ้น มือทั้งสองจับดาบแน่นขึ้นโดยไม่รู้ตัว หลงซิงหวีขยับร่างของเขาราวกับว่าเขาไร้น้ำหนัก เพียงชั่วพริบตา ดาบไม้ไผ่ในมือของเขาก็มาอยู่ตรงหน้าหลงเฮ่าเฉินแล้ว หลังจากที่ดาบใหญ่ในมือซ้ายของเขาถูกผลักออก หลงเฮ่าเฉินก็ก้าวถอยหลังอย่างรวดเร็ว ขณะเดียวกันก็ปัดการโจมตีของดาบไม้ไผ่ออกไป เห็นได้ชัดว่าหลงซิงหวีไม่ได้ใช้พลังวิญญาณใดๆในการโจมตีด้วยดาบไม้ไผ่ แต่ในชั่วพริบตาต่อมา เงาดาบไม้ไผ่นับไม่ถ้วนก็ปรากฏขึ้นรอบๆตัวหลงเฮ่าเฉิน หลงซิงหวีหายตัวไปแล้ว มีเพียงเงาดาบไม้ไผ่ที่ไม่มีที่สิ้นสุด พุ่งเข้าโจมตีหลงเฮ่าเฉินจากทุกทิศทุกทาง แต่หลงเฮ่าเฉินดูเหมือนจะคุ้นเคยกับสถานการณ์เช่นนี้อยู่แล้ว ดาบหนักคู่ในมือของเขาสะบัดไปมาอย่างรวดเร็ว ไม่ช้าไปกว่าเงาดาบเลย เสียงปะทะกันดังขึ้น เหมือนกับฝนตกกระทบใบไม้อย่างต่อเนื่องและยาวนาน